กุญชรวารี สัตว์หิมพานต์ในศิลปะไทย กุญชรวารีมาจากคำว่ากุญชรที่แปลว่าช้าง และวารีที่แปลว่าน้ำ ดังนั้นร่างกายส่วนบนของกุญชรวารีจะเป็นช้าง แล้วก็มีหางนะครับ เหมือนลักษณะปลานั่นเอง เป็นสัตว์หิมพานต์นะครับที่สื่อถึงความสมดุล ความมั่นคงและความลื่นไหล เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดกุญชรวารีนะครับ ก็ควรจะวาดเป็นช้างที่มีอำนาจนะครับ แต่มีครีบปลานะครับที่มีลักษณะเคลื่อนไหว เส้นสายของศิลปินจึงต้องหนักและก็พลิ้วอยู่ในภาพเดียวกันนะครับ เวลาฝึกวาดกุญชรวารีให้ส่วนหัวนะครับ ช้างดูสง่าหนักแน่น แต่ใช้เส้นโค้งนะครับที่อ่อนหวานนะครับพลิ้วไหวเป็นหางปลาไล่ต่อกับลำตัว เหมือนสายน้ำที่พาให้ช้างเคลื่อนไหวได้จริง ๆนะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับกุญชรวารีที่มีความสมดุลนั่นเอง แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาตัวช่วยในการวาดสัตว์หิมพานต์แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับสรรพสัตว์ในป่าหิมพานต์ของณัฐประชาหงสุวรรณจะเป็นหนังสือนะครับที่เป็นแนวทางในการฝึกวาดสัตว์หิมพานต์ต่างๆ ได้ ลักษณะเด่นก็คือมีเส้นคมชัดนะครับ มองเห็นความชัดเจนของการใส่รายละเอียดลวดลายได้ชัดเจนแบบโบราณเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับสรรพสัตว์ในป่าหิมพานต์คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ เล่มนี้เหมาะกับผู้เริ่มต้น หรือเด็กๆที่บ้านที่กำลังมองหานะครับ แบบอย่างสัตว์หิมพานต์ไว้วาดตามคลิกตะกร้าได้เลยนะครับกับหนังสือเล่มนี้สรรพสัตว์ในป่าหิมพานต์ของณัฐประชาหงสุวรรณคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ